ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW นะครับ Series 5 นะครับ รหัสตัวถังคือ G30 นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวชุดลำโพง Audison นะครับ เป็น Audison ตรงรุ่นนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยจะเป็น Prima BMW นะครับ เดิมเนี่ยโครงสร้างรถตัวนี้เนี่ยมาเป็นโครงสร้างแบบ Elite ระบบเครื่องเสียงในรถเนี่ยจะเป็นเบส มีลำโพงเพียงแค่ลำโพงกลางแหลมมีเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวชุดลำโพงกลางแหลมเข้าไปในตัวรถเป็น 8 ตัวนะครับ ตามช่องใส่เดิมของตัวรถนะครับ ไม่มีการดัดแปลงรถนะครับ แล้วก็ 100% plug and play ไม่เจาะรถ ไม่ตัดสายไฟในรถนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของลำโพงชุดหน้านะครับ รูน็อตตามของเขาเลยนะครับ ไม่มีการใช้ spacer มาติดตั้งควบคู่กันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นตรงรุ่นเขา Audison ด้านหน้าเนี่ยใช้เป็นรุ่นPrima BMW นะครับ K4E แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ยจะวายเข้าไปในระบบของตัวรถทั้งหมดนะครับ เราใช้เทซ่าเทปในการติดตั้งนะครับ เพื่อกันเสียง ตัวนี้เป็น Passive Crossover นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของลำโพงเดิม จะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับ มีมาแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหน้านะครับ ตัว Tweeter นะครับ เราติดตั้งพร้อมกับเฟรมตัวนี้ เราเบิกจากทาง BM Thailand มานะครับ เป็น part ตรงรุ่นของ BM G30 เลยนะครับ ตัว Tweeter เนี่ย Audison สามารถใส่เข้าไปได้พอดีลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยโฟมตัวนี้ก็จะปิด แล้วก็ทำการติดตั้งกลับเข้าไปนะครับลำโพงชุดหลังนะครับ เราก็ติดตั้งเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยจะมีลำโพงฝั่งนี้เพียงฝั่งเดียวนะครับ แต่ในตัวรถเนี่ยจะมีช่องใส่ tweeter มาด้วยนะครับ เราก็ทำการติดตั้งตัวลำโพงแยกชิ้นเข้าไปนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโค้ดรหัส K4M นะครับ ทุกอย่างลงล็อกของเขาหมดนะครับ เป็นรูน็อตของเขา และเดี๋ยวก็ทำการปิดตัวตะแกรงกลับเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เราติดตั้งตัวชุดลำโพงเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ประกอบแผงกลับเข้าไปนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถทั้งหมดนะครับ สิ่งที่จะเพิ่มเติมมาก็คือตัวตะแกรงตัวนี้ ด้านในจะมี tweeter นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่เลยครับ ปิดแผงกลับเข้าไปเช่นเดียวกันนะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว G30 นะครับ Series 5 530e ตัว Elite นะครับ คันนี้ในการเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากผลงานติดตั้งนะครับ ฝากตัวเพจแฟนFacebook Fanpage นะครับ YouTube Channel 2 ดิน Thailand นะครับ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ ขอบคุณครับ